เดินเล่นยามเย็นค่ะ
ไอ้ไม่เขาไงฮะ
มาลูกมา เดินออกกำลังกายข้างบ้าน เล็มเลยลูกเล็มเลย อร่อยไหม อร่อยไหม ไปเล็มอะไรเขาให้กินเนี่ย แม่ แม่เขาสิจับเอาด้วยนะลูก
ลงไปโทรศัพท์เด้อ
เฮ้เฮ้ เด็กน้อยผู้ใดว่านี่สิมาลักกินข้าวเพิ่นนี่เด้ บัว
มานี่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  มา
ย่างไป
จะไปกินปลาขาเพิ่นจังได๋นี่ห้วย
ผักขาเพิ่นโล้นต้นแล้ว
เลยรู้ตัวเลยนะ เสื้อเสื้อเออเสื้อเออ ลงไปได้ไหมมากินเสื้อนี่
เออเครือตลกเครือยา กินไปกินไป ยามเย็นออกกำลังกายใบบัวกินเครือยา
แม่เลยนะ
แม่ก็อยู่นี่แหละแม่ก็อยู่นี่แหละแม่ไม่ได้ไปไหนแม่ก็ไม่ได้ไปไหน ดูค่ะอ่อนโอ้ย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 อ่อนอ่อนอ่อนโอ้ยโอ้ยอ่อนอ่อนอ่อนเด็กน้อยอ่อนอ่อนแล้ว ว้ายอย่าแกล้งแม่ <laughs> รู้ว่าแม่ถ่ายคลิปอยู่ รู้ว่าแม่เล่นกล้องจะเล่นกล้องกับแม่จ๋าโอ้ย ไปไปไปเดินเล่นไป มามาแม่พาเดินเล่นแล้วนะ ไปหาพ่อไปพ่อพาไปกินไอ้เครือเครือยาไปลูกไปจะได้ท้องดี
ปล่อยไปเลยไม่
ไปแล้ว เดินให้ย่อยนะคะ ออกกำลังกายค่ะ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยหญ้าหวายลูกหญ้าหวาย หญ้าหวายเนี่ย บรรยากาศยามเย็นบ้านหน้าบ้านใบบัวค่ะ เย็นสบายเลย เย็นสบายเลยอาจารย์ไหนจ้าจ้าแม่แม่ก่อนไหนเพราะไหนเต้นนะ ตึ๊ดตึงตึ๊ดตึ๊ดตึงตึ๊ดตึงตึ๊ดตึง <laughs> มาแล้ว พี่ตังมาแล้วนู่นพี่ตัง เสียกลูกตัง พี่ตังได้มีจักรยานพี่ตังถีบจักรยาน มาขึ้นจักรยานกับพี่ตังแล้ว
มามา
พี่ตังถีบจักรยาน พี่ตังครับ
ไปไปตังเลยเดี๋ยว
พี่ตังถีบอ่าบ้าใบบัวจะเล่นจักรยานกับพี่ตังแล้วพี่ตังอ่ะแข่งกันหรือเปล่า อ่ะพี่ตังก็วนพาน้องกลับมาน้องอยากเล่นด้วยเนาะ อาถีบจักรยานกับพี่ตังเร็วๆเร็วๆหนูดีใจมากเลยค่ะ พ่อพ่อกับแม่ก็อยู่ อ่ะพี่ตังไปหนึ่งสองสาม ฮะ ไปไหมวายไม่ไปละ เร็วๆเร็วๆพี่ตังขับรถ ไหนจะไปยังไง ฮะ ฮะ โอ้หนูจะขี่จักรยานกับพี่ตังค่ะแม่แม่
เฮ้ยพักขาพักขา
<laughs>
เฮ้ยโฉมเขาโฉม
พากลับมาพากลับมา
โฉมเขา
<laughs> มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว หนึ่งสองสามพี่ตังให้หนูขี่ด้วยหน่อย มามามาไม่ใช่ของเรามามา นี่มากินฝั่งนี้แล้วตาตีไม่ด่าเลยแล้ว
นี่นั่น
จะไปหา <laughs> ขี่จักรยานกับพี่ตังไหมพี่ตังถามน้องสิ ใบบัวไปไหม ไปบึ้นบึ้นไหม
เออหัวสักเด้อ
เออ เรียกสิลูก ขี่จักรยานกับพี่ตังดีกว่า ขับตามพี่ตังเลยเหรอ พี่ตังพาออกกำลังกายนะคะแม่แม่ แล้วแล้วพี่ตังมีรถจักรยานแล้วเร็วๆหาไปบัวหนึ่งสองสาม เร็วๆพี่ตังพร้อมอ่ะฮะ อะไรดังแก๊กมามาบัวมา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  พี่ตังตามจักรยานตามแล้ว รอพี่ตังด้วย ค่ะบรรยากาศยามเย็นนะคะที่บ้านเรา กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย